สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า พระครูสถาพรพุทธมนต์ตอนที่2ค่ะ สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าแปลกใจมากก็คือ โดยปกตินั้น ในการเป็นพนักงานป่าไม้ ข้าพเจ้าเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่าย โดยเฉพาะอาหารแล้ว รับประทานได้แทบทุกอย่าง โดยไม่พิถีพิถัน แต่พอกลับจากวัดเวฬุวนารามมาแล้ว ข้าพเจ้าเกิดอยากรับประทานโน่น รับประทานนี่ คล้ายๆกับคนแพ้ท้อง ทุกเช้าจะต้องบอกแม่ครัวให้ปรุงอาหารตามที่ต้องการรับประทานเป็นประจำอยู่นาน การรับประทานอาหารก็อร็ดอร่อยและมากกว่าก่อนไปรักษาตัวกับหลวงพ่อมากมาย หน้าก็มีเลือดฝาดขึ้นมา จนในที่สุดก็รู้สึกเป็นปกติ และที่น่าแปลกใจก็คือ เมื่อหายจากป่วยแล้วเพียงไม่กี่วัน ทางกระทรวงเกษตรก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ข้าพเจ้าเข้ารักษาการในตำแหน่งรองอธิบดีกรมป่าไม้ ซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยใฝ่ฝันเลยว่า จะได้ตำแหน่งที่สูงเช่นนี้ และอีกไม่นานนัก ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมป่าไม้ เมื่อได้เลื่อนเป็นชั้นพิเศษแล้ว ข้าพเจ้าและครอบครัว ได้เดินทางไปนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อสำเนียง ซึ่งท่านก็ได้ทำพิธีประดับอินทนูชั้นพิเศษให้บนบ่าทั้งสอง และได้ให้ศีลให้พรอีกมากมาย และในตอนท้าย หลวงพ่อได้ย้ำว่า เมื่อลูกได้เป็นรองอธิบดีกรมป่าไม้แล้ว และไม่โกงกินบ้านเมือง หลวงน่าจะสนับสนุนให้ได้เลื่อนชั้นเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ ซึ่งข้าพเจ้าเองไม่เคยใฝ่ฝันหรือทะเยอทะยานอยากได้ตำแหน่งอธิบดีเลย ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมป่าไม้มาตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 เมื่อได้ปฏิบัติราชการในหน้าที่รองอธิบดีเป็นเวลารวม 3 ปี ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2507 และได้ครบเกษียณอายุราชการเมื่อ 30 กันยายน 2514 หรือรวมเวลา 7 ปีที่ได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้ ท่านผู้อ่านที่ไม่เคยได้เป็นลูกศิษย์หรือยังรู้จักกับหลวงพ่อสำเนียงไม่ดีพอ อาจจะเห็นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แต่ข้าพเจ้าเองก็ไม่สามารถนำเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาหักล้างว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง เพราะเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวข้าพเจ้าเอง จึงขอให้อยู่ในดุลยพินิจของท่านผู้อ่าน อย่างไรก็ดี ในโอกาสที่หลวงพ่อสำเนียง หรือพระครูสถาพรพุทธมนต์มีชนสาเวียนมาบรรจบครบ5รอบหรือ 60 ปี ในวันที่ 5 ตุลาคม 2520 นี้ ท่านและศิษยานุศิษย์จะได้ดำเนินการหาทุนเพื่อก่อสร้างศาลาโบสถ์ในบริเวณวัดเวฬุวนาราม เพื่ออำนวยประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งทางตรงและทางอ้อม ข้าพเจ้าจึงใคร่จะขอเรียนเชิญชวนให้ท่านสาธุชน ได้กรุณาบริจาคจตุปัจจัย สมทบทุนการก่อสร้างอาคารหลังนี้ให้สำเร็จ เป็นวัตถุที่ถาวรไว้ในพระบวรพุทธศาสนา และขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ได้ร่วมจิตกันอธิษฐาน อัญเชิญคุณพระรัตนตรัยได้คุ้มครองหลวงพ่อ ให้ได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ มีอายุยืนยาว เพื่อเป็นหลักชัยของบรรดาเยาวชนผู้ยากไร้ ศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป แลงคิลี่เจนเซ่นเอเจนซี่ โอบินกิน 117 DK-2830 วิยุม เดนมาร์ก แปลโดยคุณดุสิตพานิชพัฒน์ เรียบเรียงโดย ทอเลียงพิบูล ข้าพเจ้าได้เดินทางมายังกรุงเทพเมื่อครั้งมีอายุเพียง 21 ปี ได้พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2492 จนถึงพุทธศักราช 2513 ซึ่งนับเป็นระยะเวลาอันยาวนานทีเดียว จนทำให้ข้าพเจ้ามีความรู้สึกทั้งในจิตใจและกริยามารยาทเป็นคนไทยถึง 50% และมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากอีกด้วย เมื่อข้าพเจ้าจะต้องจากประเทศไทยกลับไปประเทศบ้านเกิดเมืองนอนในพุทธศักราช 2513 ความรู้สึกจิตใจของข้าพเจ้ามีแต่ความว้าเหว่เต็มไปด้วยความเศร้าสลด เมื่อได้เดินทางกลับไปสู่ประเทศเดนมาร์ก อันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของข้าพเจ้า และได้ตั้งรกรากอยู่ที่นั่นจนสามารถปรับตัวเข้ากับบรรยากาศใหม่ๆ จนเวลาได้ผ่านพ้นไป1 ปีเต็ม ข้าพเจ้าจึงได้คุ้นกับดินฟ้าอากาศและภาษา ตลอดจนการศึกษาเล่าเรียนของลูกๆ ก็ดำเนินไปด้วยดี แต่แล้ว ข้าพเจ้าก็ต้องประสบกับเคราะห์กรรมอย่างหนัก สุขภาพเริ่มเสื่อมโทรมลง รู้สึกอ่อนเพลีย อาหารไม่ย่อย รู้สึกเบื่ออาหาร และสุขภาพทั่วไปก็ทรุดลง ในที่สุด ข้าพเจ้าก็ถูกนำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในเดนมาร์ก เนื่องจากเป็นโรคดีซ่านหรือตับอักเสบ การตรวจสอบโลหิตก็ปรากฏว่ามีบิลิรูบินและทรานซามิเนสเอนไซม์สูง การตัดเอาเนื้อเยื่อจากตับมาตรวจก็ปรากฏพบว่าตับแข็ง เพราะได้รับความกระทบกระเทือนมา ข้าพเจ้าต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาถึง3 เดือน แล้วก็กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้าน และคอยให้หมอตรวจสอบอาการอยู่เป็นประจำ ข้าพเจ้ารู้สึกอ่อนเพลีย และการฟื้นจากไข้ล่าช้ามาก การตัดเนื้อเยื่อจากตับมาตรวจ ต่อมาก็ยังยืนยันว่า ตับของข้าพเจ้าได้รับความเสียหายมาก จนไม่สามารถจะกลับดีดังเดิมได้อย่างแท้จริง เมื่อเป็นเช่นนี้ ชีวิตข้าพเจ้ากำลังจะหมดหวัง และไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร บรรดาญาติและมิตรที่คุ้นเคยกัน ก็หายหน้าค่าตาไปหมด ต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนักหน่วงและยาวนาน เพื่อจะให้ครอบครัวดำรงอยู่ได้ จะไม่ยอมให้หมดกำลังใจง่ายๆ 1 ปีถัดมา ข้าพเจ้าก็ล้มป่วยลงเช่นเดิม และต้องหวนกลับเข้าสู่โรงพยาบาลอีกวาระหนึ่ง เมื่อตรวจโลหิตพบว่ายังอยู่ในขีดอันตราย ในขณะเดียวกัน ข้าพเจ้าก็ได้พยายามรักษาตัวทุกวิถีทาง แม้แต่ฝังเข็มก็ได้ทดลองดู แต่อาการก็ดีขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้าพเจ้าเกิดท้อแท้ ไม่มีจิตใจและกำลังวังชาที่จะไปประกอบธุรกิจให้เหมือนเดิมอีก ในระยะเดียวกันนี้เอง ข้าพเจ้าได้พบกับชาวไทยผู้หนึ่งในกรุงโคเปนเฮเกน เขาได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องที่หลวงพ่อสำเนียง หรือพระครูสถาพรพุทธมนต์ วัดเวฬุวนาราม ได้เคยรักษาอาจารย์ดุสิตพานิชพัฒน์ให้หายจากโรคร้ายที่คล้ายคลึงกับโรคที่ข้าพเจ้ากำลังเป็นอยู่ ข้าพเจ้าจึงได้ตัดสินใจในขณะนั้น ที่จะต้องเดินทางมาพบหลวงพ่อสำเนียง ข้าพเจ้าได้มีความรู้สึกอย่างแรงกล้าว่า หากข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นศรัทธาในหลวงพ่อแล้ว ข้าพเจ้าจะต้องหายจากการเจ็บป่วยได้แน่นอน ข้าพเจ้าไม่มีข้อกังขาใดๆเลยว่า การดำเนินการดังกล่าวนี้เอง จะเป็นวิธีทางเดียวที่ข้าพเจ้าควรจะกระทำเพื่อตัวของข้าพเจ้าเอง และบุตรภรรยาของข้าพเจ้าด้วย หลังจากได้เก็บหอมรอมริบเพื่อใช้จ่ายสำหรับการเดินทางไกล ในที่สุด ข้าพเจ้าก็ได้เดินทางมาถึงกรุงเทพ พร้อมกับภรรยาและบุตรสาว ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2520 แล้วอาจารย์ดุสิตและคุณสุชาติผู้พาณิชย์ ก็ได้ช่วยเหลือให้ได้เดินทางไปที่วัด หลังจากความสับสนอลหม่าน คล้ายๆกับว่ามีอะไรสักอย่างที่คอยสกัดกั้นมิให้เราเดินทางมาได้ ในที่สุด เราก็เดินทางมาถึงวัดเวฬุวนาราม โดยเรือหางยาว หลวงพ่อสำเนียงได้ให้การต้อนรับข้าพเจ้าเป็นอย่างดี ทั้งยังกรุณารับฟังเรื่องราวของข้าพเจ้า และได้ตกลงที่จะช่วย ข้าพเจ้ารู้สึกมีกำลังใจขึ้นอีกมาก เมื่อหลวงพ่อได้กล่าวว่า ท่านทราบว่าข้าพเจ้ามีความศรัทธา เชื่อมั่นในคำพูดและการกระทำของหลวงพ่อ 30 นาทีต่อมา ซึ่งข้าพเจ้ารู้สึกว่า มันเป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานและเหน็ดเหนื่อย เมื่อข้าพเจ้าต้องนั่งอยู่บนพื้น และมีหม้อดินวางอยู่ที่ปลายเท้า ส่วนหลวงพ่อก็กล่าวบริกรรมคาถา และใช้มือลูบหัวข้าพเจ้าจากศีรษะไปยังปลายเท้า ข้าพเจ้ารู้สึกเต็มตื้นไปด้วยความปีติยินดี จนบางครั้งเกือบจะร้องไห้ และบางครั้งก็อยากจะหัวเราะ ในขณะเดียวกัน ข้าพเจ้าก็พยายามอธิษฐาน วิงวอนให้หลวงพ่อประสบความสำเร็จในการรักษาข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกร้อนรุ่มภายในตัวของข้าพเจ้า และทางขารู้สึกปวดในบางจุด บางครั้ง ข้าพเจ้าไม่สามารถจะควบคุมกล้ามเนื้อที่หลัง แขน และขาของข้าพเจ้าได้ สิ่งที่ข้าพเจ้าพอจะกล่าวได้ก็คือ ข้าพเจ้ารู้สึกต้องใช้พละกำลังมาก และค่อนข้างอ่อนเพลีย เมื่อการรักษาเสร็จสิ้นไปแล้ว เสร็จแล้วหลวงพ่อสำเนียงก็ได้ให้ศีลให้พรแก่พวกเรา และบอกกับข้าพเจ้าว่า เมื่อกลับไปถึงเดนมาร์กแล้ว ให้ทางโรงพยาบาลลองตรวจโลหิตข้าพเจ้าดู ซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามเมื่อได้เดินทางมาถึงบ้าน ในเดือนสิงหาคม 2520 ข้าพเจ้าอาจกล่าวได้ว่า มีความรู้สึกสดชื่น และมีพลังวังชาขึ้นมา หลังจากได้ไปที่วัดเวลุวนารามมาแล้ว ข้าพเจ้ายังสามารถดื่มสุราได้บ้างเล็กน้อย โดยไม่มีอาการเจ็บป่วยแต่ประการใด ธุรกิจของข้าพเจ้าก็ดีขึ้นเป็นลำดับ ข้าพเจ้าเกิดความมั่นใจในตัวเอง และมีกำลังที่จะสร้างเสริมธุรกิจของข้าพเจ้าให้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ผลการตรวจเลือดของข้าพเจ้าที่โรงพยาบาลในเดนมาร์กปรากฏว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ อาจกล่าวได้ว่า การตรวจอาการของข้าพเจ้าทุกอย่างมีผลไปในทางบวกหมด และเป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่นับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ล้มป่วยลง นายแพทย์ได้กล่าวว่า ผลการตรวจโลหิตแสดงว่าตับของข้าพเจ้าทำงานได้ดี และไม่มีความจำเป็นที่ต้องรักษาอะไรต่อไปอีก ข้าพเจ้าขอจบบันทึกฉบับนี้ด้วยความรู้สึกเป็นหนี้พระคุณหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรอย่างล้นเหลือ และต่ออาจารย์ดุสิตและคุณสุชาติผู้พาณิชย์ ผู้ที่ได้ช่วยข้าพเจ้าด้วย ประการที่สอง ข้าพเจ้าจะพยายามเดินทางมาเยี่ยมวัดเวฬุวนารามอีกครั้ง เพื่อจะแสดงสัมมาคารวะ และหาทางช่วยเหลือหลวงพ่อเท่าที่จะกระทำได้ เพราะสถานที่แห่งนี้จะแนบชิดอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าตลอดเวลา ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติและมีความสุขใจมาก เมื่อได้รับการร้องขอให้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ข้าพเจ้าได้เดินทางไปพบหลวงพ่อสำเนียงที่วัดเวฬุวนาราม ในโอกาสที่จะมีพิธีเฉลิมฉลองวันเกิด5 รอบของหลวงพ่อสำเนียง หรือพระครูสถาพรพุทธมนต์ ในวันที่ 5 ตุลาคม 2520 ลงนาม ซอน แลงคิลี่ เจนเซ่น เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ